สวัสดีครับ คาร์ไบรท์ โปรดักส์นำเสนออีกคันนะครับ อันนี้รถ FORTUNER ตัวนี้ปี 2020 นะครับ นี่ปี 2020 ไฟหน้าอย่างนี้ มาที่ร้านนี่นะครับ มาทำหุ้มเบาะแบบสวมทับหนังนะครับ ของเดิมเป็นเบาะหนังแท้อยู่แล้วตามมาตรฐานโรงงานของโตโยต้านะครับ แต่มาที่ร้านนี่ทำหุ้มเบาะแบบสวมนี่ผมถ่ายให้ดูรอบคันก่อนนะครับ ว่าเราทำสวมไปเนี่ยนะฮะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังก็จะเปิดให้ดูว่า มุมหลัง นะครับ นี่ครับ สวมทับนะครับ นี่แยกเป็น3ตอนนะฮะ ในตอนหลังสุดตอนกลางแล้วก็ตอนหน้านะฮะหัวหมอนอะไรแยกหมดนะครับ เดี๋ยวผม ลงรายละเอียดให้ดูว่า สวมไปแล้วเนี่ยนะฮะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องดูก่อนว่า ตัวหมอนเนี่ยนะฮะสวมหนังเนี่ยสวมได้ไหมเดี๋ยวผมจะให้ช่างก็ถอดหมอนให้ดูนะครับ ถอดหมอนออกมาดูว่าข้างในเนี่ย เป็นหนังจริงหรือเปล่านะครับมาเปิดให้ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่ นะครับตัวนี้นะครับนี่คือหนังเดิมของตัวรถแล้วเราทำตัวสวมอันนี้นะฮะเป็นหนังลามิเนตนะครับสวมทับลงไปเพื่อย่อยรักษาของเดิมหนังลามิเนตเป็นยังไงนะครับนี่ให้ดูกันอย่างตรงนี้ นะครับนี่นะครับ นี่ประกบฟองน้ำ5 มิล แล้วก็มีผ้าทีคอร์ดข้างหลังผ้าทีคอร์ดทำหน้าที่รับแรงซับ นะฮะถ้าเป็นหนังไม่ดีนะฮะเวลาใช้ไปปุ๊บเนี่ยนะฮะก็จะมีอาการคือจะปีขาดอยู่บริเวณตรงนี้แต่ถ้าเป็นหนังลามิเนตเนี่ยทั้งหมด3ชั้นเนี่ยช่วยรับแรงซับงั้น หนังตัวหนังที่เราใช้ตัวเนี้ยหนังหนา1 มิลเสร็จแล้วมีฟองน้ำ5 มิลแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดรวมทั้งหมด3ชั้นนี่ใช้กันทนๆเลยนะครับแล้วก็ตรงกลางเท้าแขนก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมแบบไหนนะฮะก็นี่เดี๋ยวให้ช่างเปิดดูนะครับ นี่นะฮะใช้งานได้เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับเพราะว่าเวลาปิดเข้าไปไม่ใช่ตัวสวมแล้วทับแล้วก็ใช้งานไม่ได้ ส่วนที่2นะครับแม่ผมพับให้ดูฟืบนี่นะครับส่วนหลัง ยังปกติใช้ขึ้นงานได้ทุกอย่างนะครับไม่เราทำงานสวมในสวมตรงรุ่นนะฮะช่วยรักษาเบาะเดิมคือคอนเซ็ปต์คืออย่างนั้น มาข้างหลังแล้วก็ต้องมาดูข้างหน้านะครับ ข้างหน้านี่ตัวนี้ก็เป็นเบาะไฟฟ้าเราทำเป็นลิ้นสอดเข้าไปนะครับล็อกด้วยกัน อันนี้สวมแล้วนะครับ นะสวมทับของเดิมคันนี้สีน้ำตาลได้เย็บสีทองนะครับเหลืองทองนะฮะสวยๆเลยนะครับสำหรับ Toyota FORTUNER ปี 2020 คันนี้ชอบสีไหนมาที่ร้านลาดพร้าว124นี่มาเลือกแล้วก็รอรับกันได้เลยเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับหรือว่าโทรมาคุยกันก่อนได้นะฮะทาง มือถือหรือว่าทางไลน์นะครับใช้เบอร์ ID อันเดียวกันคือ 0 8 0 9 1 0 9 1 7 0 9 9 9 6 0 0 0917099960 ไม่ว่าสีไหนอย่างไรเราเป็นโรงงานเย็บนะครับ เราสามารถทำได้หมด ขอขอบคุณลูกค้านะครับนะสนใจก็ติดต่อเรามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือทาง Facebook ในนาม CARBRIGHT PRODUCTS นะครับ สวัสดีครับ